สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้ำหวาน Isuzu มหานครสาขามหาชัยนะคะ วันนี้น้ำหวานจะมาสัมภาษณ์จองลูกค้าท่านหนึ่งนะคะ ก่อนอื่นให้ลูกค้าแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อ สุนาริสาโพงามนะคะมาดูรถ
วันนี้น้องมาดูรถรุ่นอะไรคะ
อะไรอะ
แคป X ไง
แคปเอส
ที่เราคุยกัน อันนี้เป็นลูกค้าทักมาในเพจแต่จริงๆแล้วมีการแนะนำจากลูกค้าเก่ามาท่านหนึ่งนะคะ ก็คือจริงๆไม่ได้มีโครงการจะซื้อเดือนนี้อยู่ใช่ไหมแต่ทีนี้ด้วยโควิดด้วยอะไรเงี้ยน้องก็เลยอยากจะขับรถมีรถส่วนตัวใช้ไปไหนมันจะได้สะดวก แล้ววันนี้ก็ที่ตัดสินใจจองเลือกเป็น Isuzu ด้วยเหตุผลอะไรอะคะ
ชอบ Isuzu ค่ะ
ชอบ Isuzu อยู่แล้วเนาะอ๋อ
ค่ะ
แล้วใครเป็นคนตัดสินใจหนูหรือแฟน
หนูค่ะ
หนู แล้วแต่งไหมคันนี้เอาไปแต่งไหม
แต่งค่ะ
แต่งใช่ไหม วันนี้ก็เลยมาทำเรื่องจองเลยนะคะ แล้วก็พร้อมทำสัญญาเอาเอกสารมาให้น้ำหวานได้ตรวจสอบในวันนี้นะคะ ก็คือเดี๋ยวจะเป็นการซื้อร่วมกัน2คนสามีภรรยาโดยที่ไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ แล้วก็ใช้เงินดาวน์แค่นิดเดียวเนาะใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
พร้อมออกรถเลย
ใช่
แคมเปญถูกใจไหมคะ
ถูกใจค่ะ
<laughs> รบกวนฝากเพจน้ำหวานนิดนึงนะคะ ฝาก ลูกค้านิดนึงว่าถ้าอยากสนใจซื้อรถ Isuzu มหานครนะคะดูรุ่นไหนก็แล้วแต่ให้ทักมาที่เพจพี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพจพี่น้ำหวาน
<laughs> เพจนี้น้ำหวานขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ